เกาะกลุ่มกลางอยู่ เกาะกลุ่มกลางอยู่อีฟเกาะกลุ่มกลางอยู่
มาแล้วนะครับอีฟกำลังมาครับ
โอ้สีเหลืองร้อยสองด้วยสบายใจ
สีเหลืองสีเหลือง
ร้อยสอง
สบายใจร้อยสอง โอ้ยง่ายง่ายง่าย
ใช่
ชุดนี้เขารักกันเว้ย
ชุดนี้เข้ากลุ่มเข้ากลุ่ม
ไม่ต้องเร่งไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย
ไม่ต้องเร่งไม่ต้องเร่งเร่ง
มาแล้วนี่ไงนี่ไง เร็วเร็วเอฟเร็วเร็วเร็ว
โอ้โดโด
เร็ว เร็วเร็วเอฟเร็วต่อเส้นเหลืองไว้
ต่อเส้นเลยเข้าเส้นเลย
เออเขาเส้นเลย
ต่อเส้นไว้
เอาหมดเอาหมดไม่ได้อะ
กลุ่มนี้เข้า
ต่อเส้นไว้
กลุ่มนี้เข้าหมดเร็ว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 
ผ่านหมด
โซ่โซ่โซ่
เร็วเร็วเร็ว
เวลาเยอะ
เร็วเร็วเวลาเยอะอยู่
โอ้แต่วิ่งเร็วนะพูดถึงว่าวิ่งเร็วอยู่นะ พูดถึงวิ่งเร็วอยู่นะนะพี่แทมนะ
เออใช้ได้ใช้ได้
ถ้าวิ่งถ้าวิ่งเงี้ยผ่านนะเออถ้าวิ่งเงี้ย
ผ่านนี่เนี่ย เร่งก้าวขายาวนิดหน่อยถึง
เออถ้าวิ่ง
เออ
เอฟไม่ต้องเร่งวิ่งเท่าเดิมอ่ะวิ่งไปเรื่อย ไอ้อีฟมันจะวิ่งทำไมมันเร่งทำไม
เรื่อยๆ
มันไม่ได้เร่งมันไม่ได้เร่งมันวิ่งก้าวเท่า
เอาเหรอ
เขาก้าวยาว
เดิมมันก้าวยาว
เขาวิ่งเท่าที่เราซ้อมมันแหละ
โอ้เห็นปกติไอ้บอลตามตัวแล้ว
เออ
รอบสองต้องว่ากันที่รอบสอง
นี่นี่นี่ถ้าเป็นผมนี่ผมก็ตามตูดอยู่อะ
นี่รอบสองอยู่นี่เดี๋ยวรอรอบสองก่อน
คนนั้นน่ะนะน่า
บอกรักษาอันดับไว้ก่อนแล้วค่อยไปเร่งตรงระฆังเว้ย
ต้องให้มันก่อกลุ่ม
ตรงระฆังเว้ยเพราะเขาคุยกับบอลไว้แล้ว
รอบสุดท้ายอีกอีกรอบเดียวอ่ะ
มาแล้วผ่านโค้งมาแล้วครับจะเข้ารอบสองแล้ว
เฮ้ยที่สี่เว้ยหมวกสี่เว้ย
เอออย่างนี้อย่างนี้
ยิบสบายโอ้ยอย่างนี้
อีฟก้าวยาวๆเออ
แต่กลัวจะ แผลอย่าเพิ่งเจ็บตอนนี้แล้วกันแผลอะ
อย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไม่เจ็บก้าวมา
ไม่เจ็บไม่เจ็บ ไม่เจ็บเว้ยวิ่งวิ่ง
ชั่วโมงนี้ไม่มีแล้วคำว่าเจ็บอ่ะ
แดดร่มพอดีเลยด้วย
ทำไมกองเชียร์มันเยอะจังวะอ๋อเชียร์อ้วน
เออใช่ แล้วอีมันวิ่งแบบหย่อๆมันวิ่งแบบมันก้าวยาวแบบเออ
มันเร่งได้พี่
มันมีก๊อกสองเดี๋ยวมันจะเป็นก๊อก
ใช่
ก๊อกสองโค้งหนึ่งมันมีก๊อกสอง
สองตรงระฆัง เขาบอกแล้วว่าเดี๋ยวของเขาไปเล่นตรงระฆัง
ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา
ระฆังระฆังเว้ย
ยัง
เย้เก่ง
เร็วเร็วเร็วรอบสองแล้วเร็ว
เร็ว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 
เออเออรอบเดียวรอบเดียวเรื่อยเรื่อย
อีฟรอบ
เอฟ
เอฟเร็วเร็ว
เดียว รอบเดียว
ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย
ระฆังระฆังระฆัง
เวลาเยอะเวลาเยอะ
ระฆัง
ไปไปไป
พยายามอย่าอ้าปากหายใจในจมูก
เอาไว้หัวเอาไว้หัว
สู้ๆรอบนี้สู้ๆเร็วๆ
เดี๋ยวกูวิ่งไปรับ
ต้องได้นะอีฟ
โอ้สเต็ปนี้พี่แก้วไม่มีปัญหา
เออผ่านชัวร์
ได้แน่ถ้ามาถ้าไปอย่างนี้เรื่อยๆยังผ่านเลย
ไปก็ผ่านแล้ว
เอฟเรื่อยเรื่อยเรื่อย
เดี๋ยวมัน speed ได้
เป็น speed ตรงนู้นระฆัง
สู้สู้สู้
เอ้ยระฆังแล้วเออไปเลยหัวโค้งเลย
โค้งโค้ง
ไปไปอีกเยอะ
โค้งโค้ง
เวลาเยอะเวลาเยอะ
เวลาเยอะ
โอ้ยเหลือเป็นสองนาที
อย่าเพิ่ง speed ตรงนี้
ไประฆังเลยทันนุ้ยเดี๋ยวก็ดูนะแซงหมดอ่ะ
ไปไป
ทันไหม
ทันแซงหมด
มีปัญหา
ประมาณสี่นาที แซงหมด
โอ้ยสบาย
ทันไหมอ่ะ
ทันทันทันมันอยู่กลุ่มหน้าเลยทัน
สบายอย่างนี้ นี่
นี่ได้รอบครึ่งแล้วอ่ะ
โอ้
เร็วเร็ว
โอ้ยแม่งผ่านคนแรกเลยที่บาย
ไหนล่ะอีฟอยู่ไหนอ่ะ
เออเออ
อีฟอยู่ไหนพี่
สู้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 
รอบเดียวครับผมสู้ๆครับ
โอ้ยอีฟทันอยู่หรอก
ทันอยู่ซับ
อีฟมันอยู่กลุ่มนี้เออ
โอ้พี่แก้วทันอยู่แล้วอีก
เฮ้ย สับมาแล้วสับมาแล้วทันอยู่แล้ว
มาแล้ว
มันไม่มีปัญหาแล้วนี่ตอนนี้นี่
แค่มันอยู่ไหนล่ะ
นั่นไงนั่นไง
มาแล้วรถผมมาแล้ว
ทัน
ไอ้ยิบวิ่งเร่งทำไมทันแล้ว
เออ
โอ้ยมันวิ่งเข้าเส้นเร่งทำไมนี่
ไหนล่ะมันอยู่ไหนอ่ะ
แม่มาที่แล้วเนี่ยพี่
นี่มันมานี่แล้วนี่ จะเร่งเข้าเส้นทำไมวะ
เออ
จูมือแล้วเว้ย
เรียบร้อยครับ